สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสุ่มกิจกรรมแก๊งกระต่ายสายตึงกันนะคะทุกคน กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมถึงวันที่ 10 กันยายนนะคะ
สุ่ม ID 9 บาท vs 99 บาท 9 บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ 99 บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ID อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง UID และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
กิจกรรมก็มาแบบตู้สุ่มรังผึ้งนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็นสีแดงนะคะ ในตู้นะ อันเนี้ยสีฟ้านะคะทุกคน มันไม่มีให้แลกนะ มันต้องสุ่มให้ได้นะคะทุกคน ไม่มีให้เราแลกนะคะ ส่วนที่มีให้แลกก็จะเป็นสีแดงกับสีม่วงนะคะ นี่เสื้อกางเกงรองเท้านะคะ ใช้ 299 โทเค็นนะคะในการแลก แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงนะ ใช้ 249 โทเค็นในการแลกนะคะ แล้วก็เป็น ice wall ice wall นี้สีฟ้านะคะ เป็นลายกระต่าย ใช้แล้วก็9โทเค็นนะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะทุกคน คล้ายๆกระเป๋าซีซั่น1แต่ย้อมสีนะ ใช้ 149 โทเค็นนะคะในการแลก โอเค แล้วก็อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะคะทุกคน ใช้แล้วก็9ไอบอร์ด69 แล้วก็เป็นโรจีฟนะคะ 49 วันนี้เราจะมาเอานี้กันนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันน่าจะเกินงบเราไปนิดนึงนะคะทุกคน ไม่นิดหรอก คิดว่าน่าจะหมดเยอะนะคะทุกคน ไอ้ส่วนของชุดกระต่ายสีแดงนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเอาแค่กระเป๋านะคะทุกคน กระเป๋ากระต่ายสีฟ้านั่นเองนะคะ ครั้งแรกก็ 150 เพชร ได้มา 19 โทเค็นนะคะทุกคน คือวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีดวงหรือเปล่านะคะทุกคน รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน แล้วคลิปที่เราลงไปเมื่อวานก็คือไม่มีคนดูเลย งงมาก ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีใครดูเลยอ่ะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะคะทุกคน เศร้าเลย อยู่ดีๆคลิปก็ยอดวิวหายเลยนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นรอบที่กด10ครั้งรอบที่3แล้วนะคะทุกคน โอเค ได้มา 56 โทเค็นนะคะ รอบนี้เราจะได้ชุดไหม หรือกระเป๋าจะออกไหม เอ่ย ไม่ออกนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีดวงจริงๆด้วย เศร้าเลย เศร้าเลย มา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  ตอนนี้ได้มา88โทเค็นนะคะทุกคน กับเพชรที่เหลืออยู่ประมาณ 1,155 เพชร แต่ตอนนี้เหลือ 1,005 เพชรแล้วนะคะทุกคน ได้มา 109 โทเค็น เพราะฉะนั้นก็คือประมาณ 900 เพชรนะ เราได้มา 100 โทเค็นนะคะทุกคน ประมาณ 900 เพชรได้มา 100 โทเค็น ก็ตีไปสัก 1,000 เพชรได้มาประมาณ 100 โทเค็นนะคะทุกคน ก็คือ โอ้โห ชุดสีแดงก็คงน่าจะใช้สัก 3,000 เพชรนะคะทุกคน เอาแบบการันตีแบบแน่นอนนะ ก็น่าจะสัก 3,000 เพชรนะคะ แต่อาจจะหมดน้อยกว่านั้นก็ได้นะ แบบ 1,600 เพชรหรือ 1,800 เพชรอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้คือในส่วนของชุดสีแดงนะคะ ส่วนกระเป๋าอันเนี้ย สีฟ้าใช้ 149 โทเค็น เพราะฉะนั้นเราก็เกือบได้แล้วนะคะทุกคน ขาดอีกรอบเดียวเท่านั้น ตอนนี้150 เอ้ย 145 ก็คือขาดไปอีก5โทเค็นนะคะ 5 โทเค็น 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 เรารถจี๊ปมันออกซ้ำทำไมล่ะ โอ้โห ชุดเนี้ยทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ แต่ว่ามันแพงเกินไปนะคะทุกคน แล้วก็คืองบวันนี้ก็หมดแล้วด้วยไง เหลืออีกแค่ 705 เพชร มันไม่ถึงอันนั้นหรอกทุกคน นอกจากว่าลุ้นในตู้นะคะทุกคน เนี่ย ตอนนี้มันต้องออกแหละ มันต้องออกแหละ สีไอชุดกระต่ายสีแดงอะ ใช่ไหมล่ะ ออกไหม ออกไหมเอ่ย อุ๊ย แต่เพชรสวยนะทุกคนเห็นปะ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้คือมันขำเยาะเย้ยเราอยู่หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห ทุกคนเหลือนะเนี่ย โทเค็นเหลือ ทำไมเมื่อกี้เราไม่สุ่มไอเนี่ย ไม่สุ่มทีละครั้งอะทุกคน โอ้โห เนี่ยโทเค็นมันเหลือเลยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ชุดนี้นะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้นะ ประมาณ 3,000 เพชรนะคะ ได้แน่นอนนะคะ ชุดนี้นะ จากการคาดเดาแล้ว 3,000 เพชรการันตีว่าได้แน่นอนทั้งเซตนี้เลยนะคะทุกคน มันสวยนะทุกคน ใครที่แบบว่ารวยๆหน่อยก็ ไปเอาได้นะคะทุกคน ใครเงินเหลือเงินเหลือนะ หรือใครที่ตั้งใจจะเอานะในชุดนี้ ในส่วนของชุดนี้นะคะทุกคน มันกลับมาแล้วนะ ไปเอาได้นะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะแลกเป็นกระเป๋าเลยนะคะ โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระเป๋า จะเรียกว่ากระเป๋ากระต่ายซีซั่น1ย้อมสีแล้วกันนะคะทุกคน เป็นสีฟ้านะ โทเค็นเหลือ10อัน เอาไปทำอะไรได้ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน สีม่วงนะ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะทุกคน สีม่วง ประมาณนี้ละกันนะคะ กระเป๋าก็ประมาณนี้นะ เวลาใส่นะคะ อันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปเล่นฟรีสไตล์ให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคนไป วันนี้เราจะมาโชว์ฝีมือกากๆให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคน โอเคไป นี่เสยหัวไปทีนึง ปึ๊บ อุ้ยหลังเข้า หลังเข้า หลังเข้า เสยหัว เสยหัว ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ปุ๊บ อ้าว ทุกคนคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดครบ 10,000 ติดตามเมื่อไหร่นะคะ เราจะมีแจกเพชรให้คนดูกันนะคะ เดี๋ยวรอเลยนะคะทุกคน ถ้าถึงเมื่อไหร่นะ จะสุ่มแจกนะคะทุกคน ใต้คอมเมนต์นะ แต่ต้องรอถึงก่อนนะทุกคน ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้ไม่ได้แจกนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ
I'm the leader of the pack.